สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันอีกแล้วอยู่ในช่อง YouTube ต้อยกุดจับ อยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าพี่น้องป่าบักเขียเรียน มื้อนี้ บรรยากาศตอนเช้า สิพาเขาไปเก็บบักเขียเรียน พี่น้องเฮาแรงงานเฮาเก็บบักเขียเรียนท่า อยู่ในร่องเรียบร้อยแล้วหันพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง พาเขาเบิ่งบักเขียเรียนทางไหนพี่น้อง หาเบิ่งหมู่เฮาทางไหนอยู่ปะกันอยู่ทางไหนเนาะ งามขนาดพี่น้อง อู้ดกดกดก แดงยิ่งครึ่งอยู่พี่น้อง ฟาดถั่วของกระเจ้ามา กระเจ้าเก็บบ่ท่านเอามาหอดนี่เต็น ไปทางไหนเนาะกระเจ้าเนาะ โอ้คักพี่น้อง แดงอยู่นี่ ไปใส่เนาะพี่น้องเก็บอยู่ทางไหนเนาะ ไปหาเบิ่งพี่น้องกัน พี่น้องอยู่ทางไหนเนาะ มานะ อยู่ใส่เนาะ โอ้ยพี่อยู่พี่ตัวนี้ ตัวตัว พี่น้องเฮาอยู่พี่ อืม ฝนตกพี่น้องทางยากยาก โอ้พากันเก็บสุดลังกันตัวนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ มาอีกแล้วครับมื้อนี้ฝนตก หายก็เฮ็ดนี่ละ
ลายคักนี่ลายคักครับแดง
โอ้ บ่าวนครเอ้ยบ่าวนครอู้เก็บได้หลายทว่ามื้อนี้บ่าวนคร
ลายคัก โอ้ยมันแดงคักครับ
ปา ดโถ
ต้องห่วงบ่ต้องห่วง
บ่าวนครพี่น้อง
ลายคักลายคักครับ
นั่นนะ ผู้บ่าวได้ผู้บ่าวได้นี่
ลายคักครับลายคัก
อืมเปีย เพิ่นน่ะหัวหน้าใหญ่เฮ้ยเพิ่นน่ะเหน็บหูคุยกับลูกกับเมียเพิ่น โอ้เพิ่นลูกส่วนตัวสูงเพิ่นน่ะ ป้าก็บ่แม่นหน่อยๆเพิ่นเอ้อได้หลายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ คักคัก อืมหลายหลาย โอ้ แห้งดีเนาะพุ่นน่ะยกบุบบับบุบบับอยู่ พุ่นน่ะสามกล่อง อันนี้บ่าวสกลเนาะแต่ว่าเพิ่นมีเมียล่ะ นี่บ่าวสกลนี่กันพี่น้องอ๋อเพิ่น ใส่เสียลายหมาเห่าเลยมื้อนี้ อืมเพิ่น โอ้ดกดกดกพี่น้อง เพิ่นก็มาหลีอยู่ข้างนี่ เดี๋ยวแต่เพิ่นแล้วหัวร่องเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิพาเขาไปเก็บทางในพี่น้อง เขาไปเบิ่งเขาเบิ่งบรรยากาศการเก็บทางในของเพิ่น นี่เพิ่นสุดหัวร่องเพิ่นเอามาวางไว้หัวร่องกันเอาขั้วเขาไว้เลิกแค่ ฝนสิตกบ่
แม่นแม่นมื้อนี้ฝนตก
อืม
ยันยันฝนตก
ยันฝนตกไว้ท่าน เพิ่นเอาเขาไว้ทางในไว้ท่านฝนสิสาดพี่น้องแม่นอยู่เบิ่งแต่ทางงานนี่ก็เปียกละ ฝนสิสาดเดี๋ยวจากหน่อยเพิ่นสิพาเขาไปเก็บทางในพี่น้อง หน่อยเพิ่นเอาออกบ้างไว้หัวร่องก่อน
โอ้หนักจังเลย
หนักไว้ท่าน โอ้แดงพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิพาเขาไปเก็บพาเขาไปเก็บทางในพี่น้องมื้อนี้
ใช่ข้างใน
พอลองได้บัตร พอลองได้โอ้ยลองแดงๆพี่น้อง ไปนำกวนไอ้ไส้ไป มาหาไอ้ไส้ไงของเพื่อน สวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
ต้อยกุดจับตัวนี้
ครับผม
อืม
โอ้เจะเก็บเร็วกว่าหมูนะ โอ้นี่แหละเขาเอื้อนมือฉมังนี่นี่นี่พี่น้องพุ่นนะ ของเพิ่นโอ้ คนขยันพี่น้อง เร็วกว่าหมูเด้นี่ แต่เขามานี่มาเห็น
หมากแดงไรครับ
หมากแดงเลย โอ้ตั้งแต่แต่งใบออกมานี่เห็นชัดเจนเนาะ
เห็นนะ ทุกไว้พร้อม
สุกไว้พร้อม
ยังงาม
พูดนะยางสวยเลยพี่น้อง อืม เออนี่ปั๊บนี่ปั๊บว่ะอืม ว่าแต่จะเผลอเลยดีมือจะขวางกันได้ <laughs>
ดูครับดูครับ
โอ้ดกพี่น้อง ดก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  เนื้อก็งามพร้อมเลยพี่น้องเลย อันนี้ก็สกลคือกันนะครับนี่
โอ้สกลครับ
สกล
สกลของโกสุริโยบันทา
น่านเห็นบ่
นครพนม
สโลแกนเพิ่น <laughs> สโลแกนเพิ่นโอ้ยคัก
อยู่ละแวกใกล้ๆกันนี่ละ
อ่ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้องบ่ไกลกัน หากินน้ำกันคนอีสาน อีสานมาหาอยู่หากินน้ำเขา หากินน้ำกัน
ดกดกดก
บ่ได้ไปไกลหรอกพี่น้องอยู่แตะป่าบักเขียเรียนบ่ได้ไปซ้าย หากินน้ำปลาบักเขียเรียนซีซั่นบักเขียเรียนเบิดฤดูกาลก็จะได้ไปอันอื่น พุ่นนะโอ้ยเอาไปใส่ตำบักหุ่งจากเทียบบ่เนี่ย
โอ้ตำจะเลื่อยครับพัด
ผัดผัดอืมใส่ผัดใส่อันนี้ไปเนาะ
ใส่พัดใส่แกงใส่ต้มนะโอ้ผักเนาะ
อืม สุดยอด พุ่นนะพี่น้อง
กินไรกับเบื่อแล้วเนาะ
กินโอ้อยู่ป่าเปิ้นเบิ่งเปิ้นกินบักเขียเรียนเปิ้นจนอวบเปิ้นอันจนอึมขึ้น
ส่วนมันก็เรียนเนาะ
หน้าเพิ่นก็ใส
หากันนวล
เนี่ยพี่น้องเอ้ยสีสันในการเฮ็ดงานของเราเนี่ย การเฮ็ดไปบ่มัวนัวมวนไปน้ำกัน
แต่ว่านวลสว่างปานดวงอีเกื้องเนาะ
<laughs> นี่ของเพิ่น บรรยากาศดีนะมื้อเนี่ย
แม่นแม่นฝนตก
โอ้สว่างสว่างแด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 งหลายมื้อเนี่ย คักคักคักมัน อากาศบ่ค่อยหนาวปานใดมื้อนี่
กำลังงาม
กำลังงามเบิ่งพี่น้อง อืมนี่ นี่มาทาน อยู่ให้อยู่สวนคือกับพี่น้องสวนมะเขือเรียนโอเดต
โอเดตซิตี้
โอเดตซิตี้ อากาศเช้าอากาศยามเช้ากำลังดี
ที่ไรกันตัดออก
แดดบ่ออก อากาศบ่หนาวมื้อนี้ฝนตกบางๆอยู่กับบ่าวสกลแม่นบ่
แมนครับ
บ่าวสกลเนาะ คนคนขยัน โอ้ยงามเป็นพวงดีพ่อพี่น้องมื้อนี้ งาม แป๊บมื้อนี้โอ้ยตัดนี่กล้องหนึ่งใช้เวลาโดนปานไหนจากนาทีเนี่ย
ประมาณ เจ็ดนาทีครับ
เจ็ดนาทีกล้องหนึ่งเจ็ดนาที
เพิ่มบ่ฮอดซ้ำมันคันมันดก
เพื่อเผื่อบ่หอด เพื่อเผื่อบ่หอดมันดกก่อนว่าซั่นลังเกียกะบ่หอดเจ็ดนาทีซ้ำมันบ่มี <laughs> เพิ่น บ่าวสุรินทร์
ก็เดี๋ยวเต็ม
เพิ่น
ฮอดเจ็ดนาทีซ้ำ
อืมบ่าวนครกันพี่น้องอยู่ทางไหนเนาะ อ้าวอยู่นี่ตัวนี้บ่าวนครเนี่ยเอ้ยหาลีบ่เฮ็ดงานให้เขา
โอ
โอ้้
ไปนะครับ ไปเข้าห้องน้ำมาครับ
เข้าห้องน้ำมาว่าซั่นเพิ่นว่า
เข้าห้องน้ำมาครับ
ใช้อาวุธคู่กายเจ้า
นี่ครับอยู่ใกล้ๆนะครับบ่ค่อยไหลไปนะครับบ่ค่อยไห้ลร่องนี้บ่ค่อยไหล
โอ อาวุธคู่กายเพิ่น
บ่ค่อยไหลไปได้
เพิ่นน่ะ แม่นบ
แต่ก็พอได้เก็บอ่ยู่
แม่นเจ้าหาอูซื้อบ่
บ่ค่อยไหลครับบ่ค่อยไหลไปได้บ่ยังงามไปได้มันมันสุกบ่เต็มมาได้ครับ
อืม อ่า สุกบ่เต็มแปลว่าหยัง
สุกบ่เต็มพวงแหม
อ๋ออ๋อตั้งแต่เป็นพวงนะ
ครับแม่นแม่น
อืม
มันสุกเสือสองหน่วยเพิ่นก็เสียดาย
นี่ครับคน
ว่าว่า
บ่าวนคร นี่ กับอาวุธคู่กายของเพิ่น กันไก่บ่มีวันลืมแต่ว่าลืมอยู่เรื่อย
อ่ะนี่ใครอยู่ครับ ครับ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 
คักอยู่ว่าท่าน
สบายครับงานบ้านนี้สบาย
นั่นเห็นไหม บอกพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูผู้ใดสิมานี่
สบายครับสบายครับโอ้ ง่ายครับบ่มีคนคุม
นั่น
สบายใจ
อืม ตัดไปเรื่อยเมียกับเศร้า
เก็บไป ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับเมื่อยกับเจ้า
อืม
มื้อนี้บรรยากาศดี ฟ้าครึ้มครับ
ปากขึ้น
บ่ค่อยเมื่อยปานใด
ไม่ค่อยเหนื่อย
ฝนตกก็ได้เห็ดครับอยู่นี่
อืมสวยมากกับอยู่ช่วงหันเนาะ
แม่นครับอาจฮ้อนจังหน่อย
สังเกตจาก เพิ่นอีคุ้มหนาพี่น้อง
แม่นๆครับ
เพิ่นผิวเนียนเพิ่นจะเสีย
บ่บ่บ่ได้แม่นย่านย่านดำหรอกครับเพียงบ่อยากให้มันดำตื้อหมู่เก่า
<laughs> โอ้ยรักษาเนี่ยหัวหน้าเอ้ยเงินเดือนสี่ห้าหมื่นน่ะ ครีมขวดละยี่สิบบาทเนึง <laughs> ผู้บ่าวครับผู้บ่าวนคร อันมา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 ได้จักปีแล้วก็
ประมาณได้สามปีแล้วครับ
ปาดพี่น้อง สามปีเอาปีเอาตีตีเอาปีละสามแสนพี่น้อง เก้าแสน โอ้ อีกแสนเดียวพี่น้องกี่ฮอดล้าน บ่ธรรมดา
อ๋อใจหนีใจสินนั่นนะฮะ
อืม ใส่นี่ใส่สินมาสั่น โอ้บ่ค่อยหลายเนาะลองนี่เนาะ
บ่ค่อยหลายไปเลยครับบ่ค่อยหลาย
อืม
แต่ก็พอได้เก็บอยู่
พอได้เก็บพอใส่น้อยอีกผู้หนึ่งเนาะไปรีนอนทางไหนอีกเนาะ ไปรีทางไหน หลังจากเพิ่นเก็บไปแล้วเพิ่นก็จะเอาเข้าไว้ทางในอีกหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องมันนี่ หลังจากว่าฝนเพิ่นว่าฝนมันสิตกว่าซั่น เดี๋ยวเขาไปไว้ทางใน ย่านฝนสาดใส่ คำพูดแล้วค่อยจะได้คนออก ฝนตกช่วงนี้ช่วงนี้นะฝนพี่น้อง ฝนตก เพิ่นเลยแล้วเพิ่นเลยเอาไว้ทางในอีกหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรครับมีมาเก็บบักเขียเรียน ในสวนของไทยพี่น้องเขาของแรงงานเขา เมืองการอยู่การทำงานของ แรงงานเขาอยู่ในประเทศอิสราเอล สำหรับ ผู้ใดเขามาเบิงหรือว่าเบิงจนจบแล้วก็กดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่ง กดแชร์ให้นำเด้อครับ เดี๋ยวก็ ค่อยติดตามเบิ่งคลิปต่อไปว่า เป็นคลิปอีหยังผมจะมานำเสนออีหยังเนาะสำหรับคลิปคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ละครับ